ก็สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ คลิปนี้นะคะนาก็ มาพูดคุยนะคะ หลังหวยรัฐบาลไทยออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ หวยรัฐบาลไทยออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะ ไปไหนเนี่ย อันนี้คำเตือนจากช่องนะคะ หวยรัฐบาลไทยก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆพี่ๆล่างคือเจ็ดเก้านะคะ <laughs> คือคือเลขที่เหลือนะคะ เพื่อนๆพี่ที่น่าบอกเพื่อนๆพี่ๆนะคะ คือชุดล่างนะคะ เลขที่เหลือแล้วก็เลขที่ชนนะคะ เลขที่เหลือแล้วก็เลขที่ชนนะคะ คือชุดนี้ อันนี้คือมันสี่นะคะอันนี้คือสองนะคะเนาะ คือสี่มันชน แต่ สี่ชน แล้วก็เจ็ดอ่ะที่นาคบอกว่า เจ็ดมันรอบนอกนะคะ คือห้ามันดับนะคะ เนี่ย ถ้าเลขที่เหลือมันก็จะเหลือสี่กับเหลือเจ็ดนะคะ ล็อกสี่แล้วก็ล็อกเจ็ดนะคะ แต่ทีนี้ว่า สี่มันชนนะคะเจ็ดถามว่าชนไหมมันก็คือชนนะคะ แต่มันอยู่รอบนอกเนาะ แต่นาคก็บอกว่าถ้า ใครไม่ตัดออกนะคะก็คือสองหลักก็คือ หลักสี่แล้วก็หลักเจ็ด หลักสี่แล้วก็หลักเจ็ด แต่ ที่นาคพูดนะคะก็คือมันชนหลักสี่นะคะเนาะก็คือจริงๆแล้วถ้าหลักสี่มันมามันก็จะเป็น เก้าสี่เจ็ดสี่ศูนย์สี่แล้วก็หนึ่งสี่นะคะเพื่อนๆพี่แต่อันเนี้ยมันออกลอกนอกอีกนะคะเนาะที่นาคบอกว่าถ้าใครไม่ตัดก็คือเอาทั้งสองหลักนะคะ ผลสรุปแล้วนะคะก็คือมาเก้าเจ็ดนะคะ มาเก้าเจ็ดมาเจ็ดเก้านะคะเพื่อนๆพี่เนี่ยดูออกรอบนอกอีกแล้วนะคะ คือคืออันเนี้ยมันมันมันล็อกนอกนะคะ อันเนี้ยคือมันล็อกในเนาะแต่ถามว่าความมั่นใจของนางนาคก็ยังมั่นใจล็อกล็อกในนะคะเนาะคือคือวันนั้นที่พูดนะคะเนาะเพราะว่า มันมันยังอยู่ในล็อกในนะคะ งวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วมันก็อยู่ล็อกนอกนะคะ เนี่ยเลขมันออกล็อกนอกมามาสองงวดแล้วนะคะ งวดที่แล้วก็คือสองนะคะสองมันอยู่ล็อกนอกก็คือมาสองสามนะคะ แล้วงวดนี้เนี่ยมันก็ออกรอบนอกอีกนะคะ ก็คือเจ็ดเนี่ยก็คือมาเจ็ดเก้านะคะ เพื่อนๆพี่ ใครที่เอาทั้งสองล็อกก็คือได้นะคะเนาะ ใครที่เอาทั้งสองล็อกก็คือได้นะคะ เนี่ยเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะมันกลับในตัว เนี่ยค่ะ แต่ล็อกเลขตรงนี้ของหน้านะคะที่นาคบอกว่า ถ้าตัดสามกับห้าออก มันจะเหลือสี่กับสองถ้าล็อกนอกก็คือเจ็ด แต่ห้าเนี่ยคือเป็นตัวดับอยู่แล้ว นี่ค่ะเลขมันก็จะเหลืออยู่แค่นี้ นี่ค่ะประมาณนั้นแต่ถ้าสองนะคะเนี่ยที่นาคบอกว่าถ้าสองมันมานะคะมันก็จะมีสองหกกับสองเก้า แต่ถ้าสี่มามันก็จะประมาณนี้แต่ถ้าเจ็ด มันออกรอบนอกนะคะนาคก็ไม่คิดนะคะว่ามันจะออกรอบนอกอีกเนาะ มันก็มาตัวนอกจริงๆนะคะเพื่อนๆพี่ดูนะเนี่ย เนี่ยล็อกนอกอีก อืมเนี่ยเจ็ดเก้า มาเจ็ดเก้านะคะเพื่อนๆพี่ <laughs> มาเจ็ดเก้าส่วนล็อกนี้นะคะก็คือหลุด อ่ามันมันหลุดออกไปรอบนอกนะคะอันนี้ก็คือหลุดออกไปรอบนอกเหมือนกันเนี่ยค่ะ เนี่ยแต่ในในล็อกที่หน้าขีดเส้นไว้ให้เนี่ยก็คือโอเคนะคะเนาะแต่ทีนี้ว่า คือความมั่นใจของนาคนะคะนาคก็คือล็อกในนะคะก็คือสี่ แต่ถ้าไม่อยากให้พลาดก็คือสี่กับเจ็ดนะคะก็คือล็อกสี่กับล็อกเจ็ดนะคะเนาะ แต่มันก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็คือเจ็ดเก้านะคะเนาะ ใครได้ก็ คือตามนี้นะคะเพื่อนๆพี่เนาะ ทุกอย่างก็ว่ากันไปตามสูตร นาก็บอกเพื่อนๆพี่หลายรอบนะคะคือตัวเลขไม่ต้องไปคิดเยอะนะคะ ขอแค่ว่าให้เราตั้งกรอบตั้งกรอบตัวเลขตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็เอาหลักขึ้นมาให้มันแม่นๆแค่นั้น แล้วก็มาคัดในนี้ถ้าสูตรของเขามันยังเดินดีหรือเดินต่อ ตัวเลขมันจะอยู่ในนี้แค่นั้นมันไม่มีอะไรเยอะอะค่ะใช่ไม่ต้องไปคิดสูตรนั้นสูตรนี้เยอะแยะมากมาย คือมันปวดกระโหลกนะคะ <laughs> อันนี้คือเป็นส่วนตัวนาคนะคะคือนาคจะเป็นคนคิดไม่เยอะไงใช่คือแบบง่ายๆอย่างเงี้ยใช่มันก็ออกมาประมาณนี้นะคะเพื่อนๆพี่ แล้วเลขล่างนี้นะคะคือนาคก็ทำทำทำอ่าชุดวัดใจขึ้นมาแล้วนะคะก็คือของงวด งวดที่ สิบหกกันยานี้นะคะเดี๋ยวเพื่อนๆพี่แคปเอาเลย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนาคให้ดูท้ายคลิปดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวพูดเอ่อเรื่องตัวเลขบนนี่ค่ะ ตัวเลขบนนะคะเพื่อนๆพี่ดูนะ หวยออกสี่เจ็ดห้าหลักเลขหน้าเอาขึ้นถูกนะคะแต่ล็อกเลขสี่ตัวนี้นะคะคือมันอยู่ในโซนเดียวกันนะคะมันก็ไม่สามารถที่จะมาคู่กันได้ มันไม่สามารถเนี่ยค่ะเดี๋ยวนาคจะตั้งหลักให้ดูนะคะมันจะออกมาลักษณะนี้เวลาหน้าขั้วตัวเลขออกมานะคะเพื่อนๆพี่เนี่ยมันจะมาอย่างนี้ มันจะมาอย่างนี้แล้วมันก็จะมาอย่างนี้มันก็จะมาอย่างนี้ เนี่ยค่ะ เลขในล็อกสี่เหลี่ยมของนาคอย่างนี้นะคะไม่สามารถที่จะมาคู่กันได้ไม่เห็นเลยเวลานาคเอ่อ พูดบอกเพื่อนๆพี่นะคะคือหลายๆคลิปนะคะ คืออันเนี้ยเขาเรียกว่า อ่าเขาเรียกว่า มันล็อกล็อกอะไรนะเดี๋ยวนะคะมันมันมันเป็น มันเป็นล็อก มันเป็นเลขล็อกในเขาเรียกว่ามันเป็นเลขล็อกในนะคะเพราะฉะนั้นก็คือน้อยที่น่าจะคั่วคั่วในลักษณะนี้ เวลาหน้าคั่วเลขออกมานะคะคือน่าจะคั่วไขว้ ออกมานะคะเนาะมันถึงจะได้หลักเลขเหมือนเหมือนชุดล่าง หรือเหมือนหลายๆงวดนะคะเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเลขมันมานาในล็อกเดียวกันนะคะเนี่ยมันมา มันมาเจ็ดมันมาห้าเนี่ยมันเป็นเลขล็อกนะคะเลขล็อกในล็อก เพราะฉะนั้นก็คือเลขล็อกในล็อกเนี่ยคือจริงๆแล้วนาค นาคจะไม่ค่อยคั่วออกมานะคะเนาะนาคจะคั่วไขว้ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นก็คือเลขในนี้ที่นาคคั่วออกมาคือมันก็จะไม่มีเจ็ดห้านะคะเพื่อนๆพี่เพราะว่าเจ็ดกับห้ามันอยู่ในล็อกเดียวกัน มันก็ไม่สามารถที่จะมาคู่กันได้นะคะเพราะฉะนั้นก็คืออันนี้มันเป็นเลขล็อก เลขล็อกตัวล็อกนะคะเนาะ น่าน่าจะพูดถูกอะเลขล็อกตัวล็อกเพราะฉะนั้นก็คือ บนของนาคนะคะคือตรงไขว้เนี้ยคือมันหลุดนะคะเนาะ แต่ถ้าตรงไขว้เนี้ยไม่หลุดอะในล็อกเนี้ยมันก็มีนะคะเพื่อนๆพี่ถ้าอ่ะเดี๋ยวนาคจะคั่วให้ดูนะคะ อย่างอย่างตัวเนี้ยมันล็อกเดียวกันใช่ไหมอ่ะนาคก็คัดออกมาเนี่ย เจ็ดแปดเจ็ดหก แล้วก็เจ็ดห้าเจ็ดเก้า แล้วก็แปดหก แปดห้าแปดเก้า แล้วก็หกห้า หกเก้า แล้วก็ห้าเก้า เนี่ยแค่นี้เองค่ะเพื่อนๆพี่ๆน่ะ เนี่ย เนี่ย อันนี้ชายธงอันนี้เขาเรียกว่าเลขชายธงนะคะ เนี่ยค่ะ ตามที่ว่าพี่แกสอนนาคนะคะอันนี้เขาเรียกว่าเลขชายธงเลขชายธงเนี่ยเนี่ย เนี่ย เราก็เอามาดูในนี้ถ้ามันเป็นเลขตัวเดียวกันเราก็คือขีดทิ้งให้หมดเนี่ยอันนี้หกกับห้าขีดทิ้งอันเนี้ย หกกับเก้าก็คือขีดทิ้ง แล้วก็อันนี้ห้าเก้าห้าเก้ามีไหมเนี่ยห้าเก้าเก้าห้าเนี่ยค่ะ แปดห้า แปดห้า แปดหก แปดเก้า หกเก้าเนี่ย ถ้าหลักเจ็ดเนี่ยมันจะมีอยู่แค่นี้ เนี่ยอันเนี้ยเจ็ดเนี่ยเห็นไหมนาคนาคอุตส่าห์กันออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆพี่เห็นไหมหกเจ็ดเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเพราะฉะนั้นเลขที่เหลือมันก็จะเหลือเจ็ดแปดเจ็ดห้าเจ็ดเก้าแปดหกแปดห้าแปดเก้าแค่นั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเลขเนี้ยเขาเรียกเหมือนเขาจะพูดว่ามันเป็นเลขล็อกตัวล็อกนะคะ เลขล็อกตัวล็อกก็คือมันอยู่ในล็อกเดียวกันน้อยที่ตัวเลขมันจะออกในลักษณะอย่างนี้นะคะ น้อยที่ตัวเลขจะออกในลักษณะอย่างนี้ เนาะอันนี้คือบนนะคะบนคือหลุดนะคะเนาะเลขที่นาคคู่ออกมาหลุดแต่หลักเลขที่นาคเอาขึ้นคือถูกนะคะเพราะว่ามันอยู่ในล็อกเดียวกัน เจ็ดกับห้า แล้วตัวเลขที่ชนนะคะนี่ใช่ไหมชนบน เลขชนบนของนาคนะคะคือตรงนี้มันดีดดีดไปหลักร้อยเลยนะคะเพื่อนๆพี่สี่เพราะฉะนั้นก็คือตรงนี้ก็คือหลุดนะคะเพื่อนๆพี่ หลังจากที่เดินมา เกือบหนึ่งปีนะคะแล้วก็มาหลุดงวดหนึ่งอันนี้คือมาหลุดงวดที่สองแล้วนะคะเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือเข้าที่หลักสี่นะคะเพื่อนๆพี่ชุดเด่นนะใครมีชุด อ่าสามตัวโต๊ดพร้อมเบิ้ลหามนะคะที่เช่าบูชาของนาคไปนะคะก็คือโอเคนะคะ แล้วก็เดี๋ยวชุดนี้นะคะชุดล่างนะคะเนี่ยค่ะชุดล่าง นี่ค่ะเพื่อนๆพี่ชุดล่างเข้าที่ตัวรองนะ เนี่ยค่ะ สรุปแล้วคือก็เก้าเจ็ดนะคะเพื่อนๆพี่ถ้าใครเอาทั้งสองนะ แล้วก็ วันนี้นะคะพอดีเมื่อกี้นี้หวยออกเสร็จนะคะหน้าก็เลยนั่งทำ อันนี้จะเป็นล่างนะคะเดี๋ยวนะ หน้าเขียนไว้ให้ก่อน หน้าทำ อ่ะเอาไว้ให้เพื่อนๆพี่ๆดูเล่นๆก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ <laughs> นาคทำเสร็จแล้วนะคะ คือหวยออกเสร็จ คือตัวเลขล็อกพวกเนี้ยคือมันจะสามารถคั่วออกมาได้เลย นะคะ คือมันจะสามารถคั่วออกมาได้เลยนะคะเพื่อนๆพี่เพราะฉะนั้นแล้วคือมันจะรู้ได้เลย ว่าในในล็อกเนี้ยเนี่ยในล็อกอย่างเงี้ยคือตัวเลขอ่ะของล่างมันจะมีตัวไหนมั่ง เนี่ยยังเด่นเด่นนะคะนาคเอาขึ้นนะงวดเนี้ยเพื่อนๆพี่ดูนะงวดที่จะออกสิบหกสิงเอ้ยไม่ใช่สิสิบหกกันยานะคะก็มีสองมีสามมีหนึ่งมีศูนย์มีสี่ แล้วเมื่อกี้นี้นาคเอาไปชนกับสูตรนั้นดูนะคะ ใน สี่ตัวเนี้ยมันจะมีชนอยู่หนึ่งตัวแต่นาคไม่แน่ใจนะคะว่าของเขามันจะดีดขึ้น รอบนอกอีกไหมถ้ามันดีดขึ้นรอบนอกเนี้ยคือมันก็จะมาประมาณ จะมารอบนอกจากที่ว่านาคเคยย้อนดูนะคะรอบนอกเนี่ยมันบางทีมันมาเป็นสี่ห้างวดเลยนะคะ เลขตัวนอกอะหมายถึงว่าเลขตัวนอกก็คือตัวเนี้ย ใช่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อกี้นี้นาคนาคเอ่อชนดูนะคะในสี่ตัวจะมีชนแค่หนึ่งตัวนะคะ อันนี้นาคทำเสร็จแล้วเดี๋ยวนาคก็จะมาตัดให้นาคถึงบอกเพื่อนๆพี่ๆนะคะตัวเลขไม่ต้องไปคิดเยอะนะคะเพื่อนๆพี่คิดเยอะมันก็เยอะความคิดมากมันก็มากความ คิดแบบ ง่ายๆสบายๆนะคะ <laughs> คือล็อกนี้นะคะนาคจะบอกไว้เลย คือมันจะเป็นล็อกที่แบบว่า คือยังไงดีนาคก็อธิบายไม่ถูกนะคะ เพื่อนๆพี่ๆก็แคปแคปไว้เลยค่ะเนาะถ้ามันมาตามนี้อีกเลขมันจะอยู่แค่นี้แหละ มันไม่มันไม่ไปไหนหรอกค่ะเพื่อนๆพี่ๆมันมันจะอยู่แค่นี้แหละเนี่ยเพื่อนๆพี่แคปเอาไว้เลยเนี่ย งวดที่สิบหกกันยาปีหกสี่นะคะอันนี้ล่างนะเนี่ยเนี่ยนาคคั่วออกมาให้แล้วหลักเลขมันจะมีอยู่แค่นี้ นาคเด่นไปที่สองที่สามที่หนึ่งที่ศูนย์แล้วเมื่อกี้นาคไปชนอีกสูตรหนึ่งในสี่ตัวจะมีชนหนึ่งตัวแต่นาคไม่แน่ใจนะคะของเขามันจะออกรอบนอกอีกหรือเปล่าเพราะเลขรอบนอกงวดนี้คือสี่นะคะเนี่ยมันมามันมารอบนอกสองสองงวดแล้วนะงวดที่แล้วก็สองสามเนี่ยตรงนี้คือสองงวดนี้คือเจ็ดเนี่ยมันก็มาเจ็ดเก้าแล้วเนี่ยค่ะอันนี้ดูมันจะออกรอบนอกอีกเปล่าอันนี้รอบนอกคือสี่นะคะเพื่อนๆพี่ถ้ารอบนอกคือสี่มันก็จะมีอะไรมันก็มีสี่อยู่แค่นี้นะคะเนี่ยสี่สองสี่สามสี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่สี่แค่นั้น มันไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรแบบ ยากนะคะเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือถ้าเรามีเวลาพิจารณานะคะ หรือพยายาม ดูนะคะแล้วก็หาตัวมาชนน่ะน่าคิดว่าตัวเลขมันมันก็ไม่น่าจะไปไหนแต่ถ้าของเขามันเดินดีเดินแบบยาวๆมันก็โอเคนะคะเนาะเดี๋ยวถ้ายังไงนะคะ เดี๋ยวก็ไปดูที่คลิปเต็มนะคะเนาะเพราะว่า เดี๋ยวคืนนี้ นาก็จะทยอยทำทำแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาลงให้ได้ชมนะคะคือ นาขอเน้นๆไปเลยนะคะเพื่อนๆพี่ๆเนาะเพราะว่าช่วงนี้คือนาก็เอาสินค้ามาลงนะคะแล้วทีนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลานะคะเรื่องตัวเลข แต่จริงๆแล้วคือนาก็จะพูดบอกอยู่ประจำไม่ต้องคิดเยอะนะคะเพื่อนๆพี่คิดแบบง่ายๆ มันเป็นสูตรแบบง่ายๆ แล้วก็คิดแบบง่ายๆนะคะคือไม่ยาก ขอแค่ว่าให้เราได้สติงวดที่เนี่ยอย่างเช่นงวดวันนี้ออกเจ็ดเก้าเราก็เอาออกมาคิดเลย คิดเสร็จแล้วอะไรแล้วคือตัวเลขมันก็จะมีอยู่แค่นี้หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ อืมเลข เลขงวดนี้มีแค่ห้าหลักเองนะเพื่อนๆพี่หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยมีแค่ห้าเองนะ อืม ปกติมันจะมีหกนะคะเนาะเนี่ยอันนี้มีแค่ห้าหลักนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยอืม ก็ถือว่า ถือว่าโอเคแล้วนะคะเนาะถือว่าตัวเลขน้อยที่สุดแล้วแต่ถ้ามันออกรอบนอกนะคะคือสี่นะสี่มันก็จะมีแค่เนี้ยไหนสี่ สี่อยู่ไหนเนี่ยค่ะสี่ก็มีอยู่แค่นี้เนาะแต่ทั้งนั้นทั้งนั้นนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวขอให้นาคดูดูดูในล็อกของนาคอีกทีหนึ่งนะคะให้รอบคอบกว่านี้นะคะแต่อันนี้คือนาคให้เพื่อนเพื่อนพี่แคป แคปเอาไว้ดูแคปเอาไว้ชมก่อนนะคะเนาะ <laughs> งวดต่อไปนะคะ <laughs> งวดต่อไปก็ยังมีลุ้นอีกนะคะเพื่อนๆพี่เนาะ ถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้นะคะ นาคก็ ก็เหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆพี่ๆเนาะคือเราไม่ต้องไปคิดเยอะคิดคิดเยอะแยะมากมาย บางทีนะคะ คือการทำสูตรหวยเยอะแยะเนี่ย ถามว่าดีไหมก็คือไม่ดีนะคะ มันจะทำให้แบบ คือคนดูอ่ะอย่างอย่างนาคอย่างนาคดูของนาคเองอ่ะเพราะว่านาคจะมีโทรศัพท์หลายเครื่องนะคะ นาคก็จะเอาไว้ดูเวลานาคอัดวิดีโอเสร็จแล้วนาคก็จะไปเปิดอีกเครื่องหนึ่งดู คือนาคนาคคิดว่านะคะ คือเราลงหลายๆสูตรอย่างเงี้ย คือถ้าเป็นส่วนตัวนาคนาคคิดว่าไม่ไม่โอนะคะ แต่ถ้าเราลงแบบ เน้นๆไปเลย และเราก็หาตัวมาตัดแล้วคือเอาแบบว่า ให้ให้ตัวที่เราตัดออกมาเนี่ยคือให้มันเข้านาคคิดว่าอย่างนั้นมันน่าจะโอเคกว่านะคะเนาะเพราะปกตินาคค้าขายอยู่เงี้ยนาคคือนาคอยู่กับตัวเลขตลอดนะคะเพื่อนๆพี่เพราะนาคจะคิดเงินให้ลูกค้าอยู่ตลอดทั้งวัน นู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นคือมันก็เหมือนสูตรเลขนะคะ อันเนี้ยอันนี้คือเปรียบเทียบแบบง่ายๆนะคะเนาะแต่เพื่อนๆพี่ๆก็แคปเอาไว้นะคะเนาะ เอาไว้ดูนะคะ เผื่อมีของท่านใด นะคะ เพื่อนๆพี่ๆก็มาคัดเอาในนี้ได้เลย อันนี้นาคทำให้เสร็จแล้วก็เพื่อนๆพี่แคปเอา เผื่อไม่ถูกใจของนาคก็ไปไปเทียบกับของท่านอื่นได้นะคะเนาะ เผื่อมันจะได้แบบเน้นเน้นเน้นยิ่งกว่านาคนะคะเนาะเผื่อจะได้เน้นแบบว่า ตัวเดียวอะไรประมาณนั้นนะคะเนาะคือจริงๆอ่ะ คือถามว่ามันเน้นหนึ่งตัวสองตัวคือจริงๆอ่ะนาคบอกไว้เลยนะคะ โอกาสพลาดมันเยอะนะคะเพื่อนพี่นอกจากว่าตัวที่ เน้นมาน่ะ คือมันหลักแม่นจริงๆใช่หลักแม่นจริงๆนะคะ จริงๆแล้วก็เหมือนอย่างว่านะคะเนาะใช่คือสูตรมันก็คือสูตรนะคะเพื่อนๆพี่ แต่สูตรนี้นะคะนาคบอกไว้ก่อนนะคะ คือ เขาน่ะจะให้คะแนนนาคเยอะมากแล้วเวลานาคได้มาแต่ละครั้งนะคะ ไม่ใช่ว่า เป็น อ่าหนึ่งหลักสองหลักนะคะ คือมันหลายๆหลัก เพราะว่านาคเป็นคนที่แบบว่าคลั่งไคล้ตัวเลขมากใช่แต่คือการคลั่งไคล้ของนาค คือมันก็มีมีเขาเรียกว่ามีขีดนะคะ ขีดขั้นเนาะค่ะเนาะเราอย่าไปอะไรเยอะแยะ คือนาคอยู่กับตัวเลขตลอดนะคะ ใช่เพราะว่านาคก็คิดเงินอยู่กับตัวเลขตลอด เพราะฉะนั้นนาคก็คิดว่าการการคิดหวยหรือว่า อ่าสูตรคำนวณมันก็เหมือนการคิดเลขที่นาคคิดเงินให้ลูกค้านะคะ เพราะฉะนั้นคือ ก็ไม่ต้องไปคิดเยอะเนี่ยค่ะเพื่อนๆพี่แคปไปเลยเลขล่างงวดหน้าถ้าสูตรมันยังอยู่มันก็จะอยู่แค่นี้แหละมันไม่ไปไหนหรอก ใช่เนี่ยค่ะเพื่อนๆพี่แคปไปเลย แล้วถ้าใครมีเลขหลักเดียวนะคะ ก็คือจัดไปเลย เอาประมาณนี้ไม่ต้องไปอะไรเยอะแยะนะคะ เพื่อนๆพี่เนาะ เผื่อเราจะได้แบบ คือได้แบบ คือได้คะแนนมาเป็นก้อนอะ <laughs> เหมือนหน้าเคยได้อย่างเงี้ย <laughs> <laughs> ถ้ายังไงนะคะ ก็คลิปนี้นะคะเนาะเดี๋ยวก็ไปดูกันต่อนะคะ เดี๋ยว คืนนี้เดี๋ยวนาคจะนั่งดู ชุดบนก่อน คือทำไมมันคือน้อยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆเนี่ยที่มันจะออกมาล็อกเดียวกันอย่างเงี้ยใช่เนี่ย อันนี้คือเขาเรียกว่าล็อก ตัวเลขล็อกในล็อก ตัวเลขล็อกในล็อกนะคะ อันนี้นาคเรียกนะคะ ตัวเลขล็อกในล็อก แล้วก็อันนี้คือเป็นเป็นเลขชายธง นาคก็ไม่เคยคั่วตัวนี้นะคะ เพราะว่าออกมาในลักษณะเงี้ยมันน้อย ก็ประมาณสักปีหนึ่งอ่ะเอาพูดง่ายๆหนึ่งปีจะมีแค่หนึ่งครั้งอ่ะ หรือในปีหนึ่งก็อาจจะไม่มีเลยเนี่ย ถ้านาคคั่วออกมาลักษณะอย่างนี้นะคะ เนี่ยมันจะต้องคั่วเป็นชายธง อันนี้เขาเรียกว่าชายธง แต่นาคไม่เคยคั่วนะคะมีนาคมีแต่คั่วสลับ ถ้าคั่วสลับออกมาแล้วคือมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้เลย เนี่ย มันจะออกมาลักษณะอย่างนี้เลย เพื่อนๆพี่แคปเอา เนาะเดี๋ยวงวดหน้าว่ากันใหม่นะคะ <laughs> ถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้นะคะนาคก็ขอจบคลิปเป็นแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ได้นาคก็ดีใจนะคะเนาะแต่ คือ เวลานาคตัดเลขอะ่ะ คือนาคเอาเอาความชอบ คือเอาความชอบคือเอาหลักที่ตัวเองมั่นใจนะคะเนาะเพราะฉะนั้นก็คือ อ่าเพื่อนๆพี่ ที่ดูคลิปของนาคนะคะ ก็คือความมั่นใจของนาคอาจจะไม่ตรงกับความคิดของเพื่อนๆพี่ เพื่อนๆพี่ก็ไม่ต้องเอาตามนาคก็ได้นะคะ เอาล็อกเอาล็อกที่นาคขีดไว้อย่างเงี้ยใช่เนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยใช่ ประมาณเนี้ย เนาะ เพราะว่าคือเวลานาคตัดสินใจก็คือนาคก็ตัดสินใจไปเลยอย่างเงี้ยเนาะ แต่คือนาคก็พูดบอกอยู่ทุกครั้งนะคะ โอกาสพลาด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่เราจะได้คะแนนก็คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เปิดใจกว้างๆค่ะ แล้วก็ฟัง นะคะเนาะก็คือแบบว่า เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะนาคก็อธิบายไม่ถูกนะคะ หมายถึงว่า คือในตัวเลขนะคะ นาคบอกว่าเลยมันไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ เพื่อนๆพี่ๆ เพราะว่าเราไม่ได้มีหูทิพตาทิพย์ ที่จะอย่างรู้ได้ว่าตัวเลขมันจะออกแบบไหน ขนาดคนที่มีหูทิพตาทิพย์ บอกเลขมาบางทีมันยังไม่ออกเลขนั้นๆเลยนะคะเนาะ ยังไม่ออกเลขนั้นๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคือมันก็เหมือนงมเข็มในมหาสมุทรนะคะ อันนี้คือคำเปรียบเทียบนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือการงมของเราเนี่ย เราจะงมเข็มน่ะ เราจะงมแบบไหนให้มันแบบไม่พลาด หรือโอกาสพลาดที่มันน้อยที่สุดนะคะเนาะนาคก็จะพยายามนะคะเนาะ อ่าพยายามนะคะ <laughs> พยายามนะคะเนาะใช่ แต่คนจะเพื่อนๆพี่จะเข้ามาดูน้อยดูมากคือนั้นจริงๆไม่เป็นปัญหา คือไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆพี่ เพราะว่าคือการคิดของนาคอะ นาคอาจจะไม่ได้คิดเยอะเหมือน คนอื่นๆเหมือนท่านอื่นๆนะคะ นาคที่คิดออกมานาคก็ลงให้ดูนาคที่คิดออกมานาคก็ลงให้ดูคือ คือประมาณนั้นไปเลยเนาะแต่อันเนี้ยคือล่างนาคทำเสร็จแล้วแต่บนว่าจะทำอยู่ก็คงจะช้านะคะเพราะว่าเดี๋ยวนาคก็ปิดร้านแล้วเพราะว่าฝนมาแล้วนะคะเนาะ วันนี้ก็คือได้พอประมาณก็น่าจะพอแล้วแหละ <laughs> ถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะนาคก็ขอจบคลิปเป็นแค่นี้นะคะก็สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่อันนี้ของงวดใหม่นะคะเพื่อนๆพี่ดูวันที่นะเนี่ยสิบหกกันยาหกสี่แคปไว้เลยค่ะ เดี๋ยวตัวตัดเดี๋ยวนาคทำ เดี๋ยวนาควางบล็อก บล็อกตัวดับคู่เออดับคู่เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนาคขออนุญาตนิดนึง ตัวดับคู่เนี่ยโอเคเลยนะคะเพื่อนๆพี่ เนี่ย ฉมังเลยนะคะเนี่ยเพื่อนๆพี่ดูนะเนี่ย นาคเห็นนะคะที่เขาลงลงกันเขาบอกเจ็ดศูนย์ดังเจ็ดหนึ่งดังมันจะดังแบบไหนคะเพื่อนๆพี่มันมันมันไม่มีนะคะเนาะเพราะว่าในสูตรของนาคคือมันดับนะคะ มันดับนะคะเพื่อนๆพี่เพราะฉะนั้นแล้วคือ สูตรเนี้ย มันมัน ไม่รู้อ่ะนาคคิดว่ามันมันใช้ได้เลยนะคะเนาะ น่าติดตามนะคะแต่คืนนี้นะคะนาคถึงจะได้วางบล็อกของเขา เพราะว่า คืนนี้ต้องทำอย่างระมัดระวังนะคะ เพราะว่า ถ้าเราทำออกมาผิดแล้วคือทุกอย่างมันจบหมดเลย แต่มันจะมีมันจะมีชุดล่างนะคะเดี๋ยวล่างก็โอเคนะคะเพื่อนๆพี่ล่างนี้ก็คือดับแบบ ดับแบบสนิทเลยนะ ล่างอ่ะล่างนี้ดับอยู่เลยอ่ะ จะเล่นไปไหนไม่รู้ ล่างเนี่ยแบบอ๋อเนี่ยค่ะล่างเนี่ยเพื่อนๆพี่ดู เนี่ยค่ะ เนี่ย อันนี้ก็คืออยู่นะคะ อันนี้เจ็ดเก้าเนี่ยเพื่อนๆพี่ดู เนี่ยในเนี้ยเจ็ดเก้ามันไม่มีก็คือดับอยู่นะคะมันดับได้ทั้งหมดสิบเอ็ดชุดถามว่าสิบเอ็ดชุดแต่มันมากไหมมันก็คือโอเคนะคะเนาะเพราะว่านาคจะวางบล็อกของนาคถ้าตัวไหนมันไม่อยู่ในในในล็อกนะคะเราก็ขีดขีดออกมาแล้วคือคู่นั้นนะคะมันก็จะกลายเป็นเลขดับ อันนี้เขาเรียกดับคู่ใช่ เนี่ย ประมาณนี้ใช้ได้นะคะเนี่ยแล้วก็โอเค แล้วชุดนี้คือมันมันสามารถที่จะเอาไป ไปลดต้นทุนในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของประเทศไทยได้เลยนะคะเนาะ นี่ค่ะถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะนาคก็ขอจบคลิปเป็นแค่นี้นะคะเพื่อนๆพี่ๆก็สวัสดีนะคะ